สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมแปลงหญ้าแพงโกล่าพิมพ์รัตน์ฟาร์มนะครับ แปลงหญ้า ตรงนี้ผมจะพามาชม แปลงที่ผมตัด เมื่อวันที่สิบนะครับ สิบเมษายนนะครับ ดูครับขนาดนี้หญ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ที่ผมตัดไปเมื่อวันที่สิบ เมษาพอผมตัดเสร็จปุ๊บ ผมเอาขี้วัวโรยเลยนะครับ นี่ครับหนาๆอย่างนี้แหละ บางจุดยาวถึง สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้แล้วครับ นี่ครับขี้วัวแล้วฝนก็ตกใส่มาตลอด ตกใส่มาเรื่อยๆนี่ครับขี้วัวที่ผมเอามาโรยนะครับ นี่ครับหลังจากตัด พอพอมันเจอขี้วัวมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีรากออก ตั้งแต่แรกเลยครับ นี่ครับคือหญ้าที่ตัด ตัดเมื่อวันวันที่สิบเมษา ยังยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับวันนี้วันที่เจ็ดพฤษภานะครับ นี้ ตัดไป ตอบสนองกับขี้วัวดีมากครับช่วงช่วงอากาศแบบนี้อากาศฝนตกบ่อยๆนี่นะครับ ส่วนตรงนี้ บริเวณตรงนี้ตัดปุ๊บ <laughs> ไม่มีขี้วัวใส่นะครับ ก็ก็ถือว่าโตเร็วอยู่ นะครับไอ้ตรงที่เป็นเขียวๆเป็นเงาๆเขียวๆนี่คือ ขี้วัวใส่ครั้งก่อน ก่อนตัด นะครับ พอใส่ปุ๊บ เนี่ย อันนี้หนึ่งเดือนนะครับผมคิดว่าประมาณ อีกสักเดือนหนึ่ง ไอ้ชุดที่ตัดเดือนเมษา มันก็จะตัดได้อีก นะครับ ตอนนี้พันหญ้า พันหญ้านี่พร้อมครับพร้อมสำหรับจำหน่าย นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาไปเนี่ยพฤษภานี่ยังยังยังไม่เต็มที่ แต่หลังพฤษภาไปเนี่ย มาเถอะครับสิบตันยี่สิบตัน ได้แน่นอนครับ นี่ครับแปลงหญ้า ในส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ตัดสักรอบนะครับ รอให้อายุมันได้ก็คือ จะตัดส่งตามออเดอร์ของเดือนพฤษภาให้หมดนะครับพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ยาวแล้วก็อายุเยอะ อายุเยอะแล้วครับ พร้อมที่จะ เป็นท่อนพันธุ์ได้เต็มที่ นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมตัดไปแค่ ประมาณสักสองอาทิตย์ เนี่ยครับ สองอาทิตย์มันก็ออกมาขนาดนี้ละ ยอดมาแบบนี้ละ ก็ถือว่า ฝนดีครับปีนี้ฝนดี ฝนดีก็เลยทำให้ หญ้าขึ้นมาเยอะ ต้นทุน ต่างๆก็ ก็ลดลงไปนะครับ ปลูกหญ้าปลูกพืชทุกชนิดแหละครับ ฝนดีแดดดี ก็โตเร็ว นะครับ อันนี้แก่ละ ต้องตัดเป็นท่อนพันธุ์อันนี้ เดือนนี้จัดส่งไปแล้วตามออเดอร์ไปแล้วสองตันนะครับเหลืออีกสี่ตัน แต่หลังจาก พฤษภาไปก็จะ ขยับเพิ่มไปเรื่อยๆครับเพราะว่าไอ้ที่ตัดเมื่อเดือน เมษา ก็ไปกลางๆเดือนมิถุนาก็ก็น่าจะใช้ได้ตัดได้ นะครับ ตรงนี้หนามากครับ เตรียมสำหรับ จำหน่ายเป็นท่อนพันธุ์ ครับปลูกหญ้าปลูกแพงโกล่าปลูกครั้งเดียวเราก็สามารถที่จะจะไป ขยายต่อได้ไป ทำท่อนพันธุ์ต่อได้ ไม่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อ ครั้งละเยอะๆนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่ ไม่มากเราก็เอาไปไม่ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องไปปลูกเต็มพื้นที่เลยก็ได้ เราก็ค่อยๆปลูกไป นะครับ จะได้ประหยัดค่าท่อนพันธุ์ ถามว่า ผมอยากส่งเสริมให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนี่ยปลูกเยอะๆไหมอยากส่งเสริมครับ เคยคิดนะครับ จะให้ ให้เป็น ท่อนฟันเอท่อนพันเนี่ยท่อนพันหญ้าเนี่ยฟรีๆไป สรุปแล้ว ให้ฟรีๆให้วัวกินหมดครับ ไม่ ไม่ได้เอาไปปลูกไม่ได้เอาไปขยายพันธุ์ ก็เลย จำเป็นที่จะต้องขาย ขายเพราะอะไรขายเพราะว่า มันก็จะช่วยคัดว่าคนไหนที่เขาอยากจะปลูกจริงๆแล้วก็มันมีคุณค่าในตัวของมัน นะครับถ้าให้ฟรีมันเหมือนไม่มีคุณค่า เหมือนกับเอาไปงั้นแหละทิ้งๆขว้างๆหรือก็เอาให้วัวกินไปซะเลย ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าคนไหนที่อยากจะปลูกจริงๆอย่างนี้อ่า มาซื้อ มาซื้อผมก็ไม่ได้เอาเต็ม เต็มแบบเปี้ยเปี้ยนะครับ มีแถมมี ให้ แต่ดูที่ ความตั้งใจว่าจะเอาไปไปปลูกจริงๆมาคุยกัน แล้วเราก็ ขายขายในราคาที่ ที่เหมาะสมนะครับ ขายโลละสี่บาทครับ โลละสี่บาท ก็ก็แถมไปแหละครับจริงยาเยอะก็แถมเยอะ มีคนมาช่วยตัดเจ้าของคนมาซื้อช่วยแบกช่วยเอาขึ้นรถขึ้นอะไรก็แถมกันไปครับไม่ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นแต่อยากจะให้เอาไปปลูกกันจริงๆ อยากให้มันมีคุณค่านะครับ ขายหรือ เวลาซื้อจากผมไปเขาก็ปลูกขายมีขายก็มาบอกผม ผมของผมไม่ทันผมก็บอก จะได้บอก ให้ผู้ที่สนใจเอาไปปลูกติดต่อไปหา คนที่ ซื้อไปแล้วก็ไปปลูกขยายพันธุ์อย่างน้อยๆก็ขายมาเป็นค่าปุ๋ยค่าการจัดการของตัวเองที่ผ่านมานะครับ ถ้ามันเหลือมากก็ขายไปมัน พอใช้ ก็เอาไว้ให้วัวตัวเองกินนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ วันที่ห้า ที่หกที่เจ็ดพฤษภาเนี่ย ฝนลงเยอะเกษตรกรก็เริ่มหาหญ้าไปปลูก ปลูกลูซี่ ลูซี่ก็ดีครับลูซี่ก็ทนแล้งอะไรดี แต่ ลูซี่มันจะถดถอยลงไปเรื่อยนะครับ คือว่าปลูกไปสิบไร่ สามปีผ่านไปเจอแล้งหนักๆสักสองปีเนี่ย ลูซี่ก็ถอยหลังละ เหลือปะหลอมปะแหลม ยิ่งถ้าใครไปโดนไฟไหม้อีก ชิบหายไปกันใหญ่ นะครับ แต่แพงโกล่ามันสามารถที่จะขยายพันธุ์ของมันเองไปในตัวในแปลงได้เลยนะครับ มันง่าย นะครับ แต่ว่าการจัดการอะไรต่างๆ แล้วก็มีการตัดมีการเอาขี้วัวของเราเนี่ยแหละใส่ มันก็ตอบสนองได้ดีหรือคนไหนที่จะใส่ปุ๋ย เคมีก็ว่ากันไปให้มันเหมาะสมแล้วก็เรียนรู้ กันไปนะครับ ตอนนี้ผม ของผม เหลือที่จะตัดเป็นท่อนพันธุ์ได้เต็มที่ในเดือนนี้ก็น่าประมาณสักสิบไร่ครับ ก็ตัดให้วัวกินบ้าง แต่งตอแต่งอะไร ตรงส่วนไหนที่มันไม่สวยก็ไม่ให้เกษตรกรเอาไป นะครับผมก็ตัดให้วัวของผมกินอยู่เป็นประจำ นะครับ ยังไงก็ถ้าหากใครสนใจ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม เก้า แปด ห้า ครับผม ครับสวัสดีครับ